สวัสดีครับ ผมแบงค์ปริทัศน์จากบริษัท BIGBOT AI นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมสร้างรายได้โปรแกรมที่ 2 ของ BIGBOT Affiliate โปรแกรมให้ทุกคนฟังนะครับ BIGBOT Pay Affiliate คืออะไร BIGBOT Pay Affiliate คือโปรแกรมสร้างรายได้ง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่คุณชวนเพื่อนมาใช้ BIGBOT Pay แจกโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณ ให้กับเพื่อนเพื่อลงทะเบียนใช้งาน BIGBOT Pay ระบบชำระเงินที่สะดวกสบายใช้งานง่าย เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายจาก BIGBOT ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้ว BIGBOT Pay คืออะไรมาทำความรู้จักกันครับ BIGBOT Pay คือบริการชำระเงินของบริษัท BIGBOT AI ที่ได้รับการกำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทย สะดวกปลอดภัย โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เราอยู่กับการสแกนใช้จ่ายผ่านพร้อมเพย์กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือความสะดวกความสบายในการชำระเงิน ค่าสินค้าและบริการ แต่กับ BIGBOT Pay คุณจะได้ทั้งความสะดวก ความสบายและได้เงินคืน 2% จากยอดชำระเงินของคุณ เมื่อคุณสแกนใช้จ่ายพร้อมเพย์ผ่าน BIGBOT Pay กับร้านค้าที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับ BIGBOT ทั่วประเทศไทยครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนมาใช้ BIGBOT Pay สแกนใช้จ่ายง่ายๆ ก็ทำให้คุณเกิดรายได้จากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการสร้างรายได้ด้วยโปรแกรม BIGBOT Pay Affiliate คืออะไร เรามาดูกันเลยนะครับ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 1% ทุกครั้ง จากยอดสแกนใช้จ่ายของเพื่อน ที่ใช้โค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณ นี่คือโอกาสในการสร้างรายได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว ได้ช่วยเพื่อนคุณประหยัด คุณก็ได้กำไรไปด้วย ยิ่งเพื่อนใช้ BIGBOT Pay มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น โดยที่ค่าคอมมิชชั่นหรือรายได้จะอยู่ในรูปแบบของคะแนนสะสม BIGBOT Point 1 BIGBOT Point เท่ากับ 1 บาทครับ ผมจะยกตัวอย่างรายได้จาก BIGBOT Pay Affiliate ให้ทุกคนดูกันชัดๆนะครับ สมมุติว่าคุณแนะนำเพื่อนได้ 100 คน แต่ละคนใช้จ่ายผ่าน BIGBOT Pay คนละ 2,000 บาทต่อเดือน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 1% หรือ 20 บาทต่อ 1 คน ลองคูณ 100 คนดูนะครับ คุณจะมีค่าคอมมิชชั่นรวม 2,000 บาทต่อเดือนครับ และถ้าคุณแนะนำเพื่อนได้ 1,000 คน แต่ละคนสแกนใช้จ่ายผ่าน BIGBOT Pay คนละ 2,000 บาทต่อเดือน คุณจะมีรายได้เพิ่มเป็น 20,000 บาทต่อเดือนเลยครับ และถ้าหากคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตามมาก และต้องการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องจากผู้ติดตามของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องขายของ ไม่ต้องปักตะกร้า ไม่ต้องเหนื่อยรับจ้างรีวิว หรือไลฟ์สดขายของ และที่สำคัญ คุณไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่คุณแนะนำผู้ติดตามของคุณให้ใช้ BIGBOT Pay สแกนผ่านป้ายพร้อมเพย์กับร้านค้าที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับ BIGBOT ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ คุณก็จะสามารถสร้างรายได้จากผู้ติดตามของคุณได้ง่าย ๆ อย่างต่อเนื่องตลอดไปแล้วครับ ผมจะขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ หากคุณแนะนำผู้ติดตามให้ใช้ BIGBOT Pay จากโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณได้จำนวน 10,000 คน ผู้ติดตามของคุณเนี่ยใช้จ่ายผ่าน BIGBOT Pay คนละ 2,000 บาท คุณจะมีรายได้สูงถึง 200,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว และลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆ หรือผู้ติดตามของคุณ สแกนใช้จ่ายมากกว่า 2,000 บาทต่อเดือน รายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ คุณลองคำนวณดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการสร้างรายได้เท่านั้นนะครับ รายได้จริงขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่คุณแนะนำและยอดสแกนของเพื่อนๆคุณ ย้ำนะครับ รายได้หรือคอมมิชชั่นจะอยู่ในรูปแบบของคะแนนสะสม BIGBOT Point 1 BIGBOT Point เท่ากับ 1 บาท ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนคะแนนตรงนี้เป็นเงินสดได้ผ่านบริการบัตร G-Card หรือใช้แลกเป็นสิทธิประโยชน์อื่นๆได้ คุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และเราจะเริ่มต้นสร้างรายได้กับ BIGBOT Pay Affiliate ได้อย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ 1. สร้างโค้ดโปรโมชั่น 6 หลัก โดยเข้าไปที่เมนูโปรไฟล์ในแอปพลิเคชัน BigBot แล้วสร้างโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณเอง 2. สร้างโพสต์หรือคลิปรีวิว สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ อธิบายความสะดวกสบายและประโยชน์ของ BIGBOT Pay พร้อมแนบโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณ 3. โปรโมท BIGBOT Pay อย่างต่อเนื่อง เพียงคุณแชร์เรื่องราวของ BIGBOT Pay ลงบนโซเชียลมีเดียโดยการแนะนำเพื่อนๆ ครอบครัวของคุณ หรือใครก็ตามที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลงในโซเชียลมีเดียพร้อมแนบโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของคุณ คุณก็สามารถสร้างรายได้ง่ายๆ จาก BIGBOT Pay Affiliate แล้วครับ แล้ว BIGBOT Pay Affiliate เหมาะกับใครเรามาดูกันนะครับ 1. คนที่ทำออนไลน์ 2. Influencer คนที่มีผู้ติดตามมากบนโซเชียลมีเดีย 3. พ่อบ้านแม่บ้าน คนที่ต้องการสร้างรายได้เสริมจากที่บ้าน 4. นักเรียนนักศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียน 5. พนักงานประจำ เรามาดูข้อดีของโปรแกรมสร้างรายได้ BIGBOT Pay Affiliate กันบ้างนะครับ ว่ามีข้อดีอะไรกันบ้าง ข้อดีที่ 1 สามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง แม้ไม่ต้องทำงานหนัก หยุดพักได้เมื่อมีรายได้ที่พอใจ ข้อที่ 2 ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีต้นทุนในการสร้างรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว 3. สร้างรายได้ไม่จำกัด การสร้างรายได้ข้อนี้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนในการแนะนำเพื่อน ไม่มีเพดานในการสร้างรายได้จากโบนัสข้อนี้ครับ เรามาดูข้อควรระวังจากการสร้างรายได้ด้วยโปรแกรม BIGBOT Pay Affiliate กันบ้างนะครับ ว่ามีข้อควรระวังอะไรกันบ้าง 1. หากเพื่อนของคุณไปสแกนใช้จ่ายกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ Big Shop Live คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นน้อยกว่า 2% จากยอดสแกนใช้จ่ายของเพื่อน หรือหากเพื่อนของคุณไปสแกนใช้จ่ายกับร้านค้า Big Shop Live 0% คุณจะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น ซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจ และเงื่อนไขของร้านค้าที่ตกลงกับบริษัทนะครับ 2. จำนวนร้านค้า Big Shop อาจมีจำนวนจำกัดในช่วงแรก ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีร้านค้าที่เข้าร่วมกับ BigBot ในพื้นที่ของคุณ ด้วยการเข้าไปดูร้านค้าใกล้ฉันได้ที่เมนู Big Shop ครับ 3. ต้องโปรโมทอย่างสม่ำเสมอ การโปรโมทอย่างต่อเนื่อง มีความสำคัญต่อการสร้างรายได้ ยิ่งโปรโมทมาก ยิ่งมีโอกาสในการสร้างรายได้มาก 4. เลือกกลุ่มเป้าหมาย ควรเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสมกับโปรแกรม เช่น กลุ่มคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย กลุ่มคนที่ชอบในการสะสมคะแนน กลุ่มคนที่ต้องการเกิดรายได้ง่ายๆ จากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่กลุ่มคนที่ชื่นชอบในการแนะนำสิ่งที่ตัวเองประทับใจ 5. ควรศึกษาเงื่อนไขและวิธีการใช้งาน BIGBOT Pay ให้ละเอียดก่อน ควรศึกษาการใช้งานที่คู่มือการเริ่มต้น และศึกษาปัญหาทางเทคนิคต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการใช้งานครับ ทั้งหมดนี้คือการสร้างรายได้ง่ายๆ สบายๆ กับ BIGBOT Pay Affiliate ที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้โดยไม่ใช้เงินลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนพบกับความสำเร็จที่ตั้งใจไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ